สวัสดีครับพี่น้องไทยสบายดีพี่น้องลาวสวัสดีครับผมมือนี้มาพบอพ่อกำลังพี่น้องเลยบำลังสิไปส่งน้ำแข็งคือเก่าพี่น้องอนาบอยีบกำลังอยู่ไายรถพี่น้องนี่นั่งอยู่ไายรถมีน้่มพ้อมทุกคนมีน้่มสิบเก้าลังไรกะโคกสี่ลังโคกลิตรพร้อมนี่พี่น้องโคกลิตรขาของโคกลิดโคกใหญ่ๆนี่น้ำคิดตั้นพร้อมพี่น้องสิบแพ็คน้ำแข็งกับสีลูกสีหาลูกพี่น้องอันนี้บำลังกำลังไปส่งน้ำแข็งทุกคนนี่พ่น ฟังนะก็จะเป็นลานก๋วยเตี๋ยวเรือปอประชีพพี่น้องตหนาโล่งน้ำแข็งตัวพลังเห็นงานพี่น้องก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือปอประชีพทุกคนเลยนี่แหละพี่น้องชีวิตการทํางานของหนุ่มลาวอยู่ในประเทศไทยฮะทุกคนอันนี้ล้านก๋วยเตี๋ยวเรือปอประชีพทุกคนเนี่ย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 อันนี้เป็นล่างก๋วยเตี๋ยวเรือเลยทุกคนเด้อชีวิตการทํางานของผมในแต่ละมือพี่น้องเลยกันนันนี่แหละเห็นงานอยู่ในประเทศไทยพี่น้อง บอลังกับว่าเมื่อทุละประมาณสิ้นเดือนนี่แหละทุกคนเมื่อประมาณสิ้นเดือนนี่เมื่อสามมื่นพี่น้องเลยกัมาอีกทุกคนกาิฮอดคิดคิดฮอดประเทศไทยแหละพี่น้องเมื่อบ้านเทากับแนวนได้ละเมื่อบ้านบอลังมังนกะหายงินหาท่องเลยเนี่ยมีแต่รายจ่ายรายรับบอด้รายรับบ่มีเลยมีแต่ไล่ใจอย่างนี่นะทุกคนนะ <laughs> แถวบอลังเห็นงานกับมีร้านนำเต้าหู้แถวบอลังเห็นงานนี่มีร้านร้านนำเต้าหู้ร้านชาบูร้านพิซซ่าพี่น้องหลายเนี่แหละทุกคน ลายล้านอยู่ทุกคนตอนนี้บอลังนั่งอยู่หลังรถเด้อทุกคนเด้อนั่งอยู่หลังรถทุกคนนั่งอยู่หลังรถไปโซงล้านไส้คือเก่าแหละพี่น้องไปโซงล้านไส้คือเก่านี่ไปโซงล้านไส้คือเก่าทุกคนเอ้ยไปโซงล้านไส้ตอนนี้บอลังกระหอดสองระยะสามพี่น้องซอยหกสิบห้าพี่น้องสามมาคีหกสิบห้าครับทุกคนอันนี้เป็นป้ายรถเมย์นะฮะทุกคนป้ายรถเมย์อยู่นนทบุรีครับผมดูดินี่พี่น้องโอ้ เบิ่องเนี่ครับทุกคนเบิ่องเนี่ยวินมอไซค์ก็มีแท็กซ์งแท็กซี่ก็มีพี่น้องเลยอยู่แถวนี้อยู่โอ้เห็นบ่พี่น้องสังเกตเบิ่งตึกเพิน่นตึกตึกบ้านเพิ่นเนี่ยตึกบ้านเพิ่นเจ้าว่าจักสั่นละ3-4ำสั่นขึ้นไปพี่น้องตึกน่ะนปะ๊ะถูกแถวนี้บารังก็ส่งน้ำแข็งพี่น้องยามมื้อเช้าทุกคนกระซงน้ำแข็งกรงแรงก็สิส่ง,ง,อ,งอีกทุกคนเนีฮะ ชีวิตการทำงานของผมทุกคนอยู่ในประเทศไทยฮะทุกคนโอ้นพี่น้องตอนนี้บลังขวตนะัตลาดย่าโมนะฮะทุกคนตลาดย่าโมตลาดที่ว่าบลังไปซื้อกับเขากำลังกิยนยำมแรงเลยทุกคน แต่ยำตอนเชียงที่ยงในสิเพิ่น,นกบ็บม่ได้เปิดดอกทุกคนนี่เพิ่นสิเปิดช่วงเศร้าๆกับตอนแรงๆพี่น้องเพิน่นสิเปิดอันนี้เป็นร้านไอติมเด้อทุกคนเด้อสิบห้าบาทนึงพี่น้องไอติมร้านนี้เพิ่นขายได้หลากหลายใน,นคุ้มอีกทุกคนสิมีทางดว่วนพร้อมได้พี่น้องอยู่แถวบางรังอยู่นี่สิมีทางดว่วนอีกไดนี่ใต้ทางดว่วนมีได้พี่นอ้องเลยยาวไปหอดูเกิดสิเป็นนั่นวัดบ่อขวัญทุกคนเลย ทางด่วนเห็นไหมฮะอันนี้จะเป็นใต้ทางด่วนนะฮะทุกคนดูดิยาวไปถึงนู่นเลยป้าจุใกล้ชิวัดลานใชัยบาลังลงน้ำแข็งแล้วทุกคนเนี่ยเนี่ยใกล้ชิวัดแล้วพี่น้องเกษตเป็นลานใชพี่น้องตัวนี้เกษตเป็นลานใชน่ชีวิตการทำงานของบาลังในแต่ละมืออยู่ในประเทศไทยพี่น้องอบาลังว่า มาเห็นงานอยู่ประเทศไทยสะดวกสบายและกาดีกว่าบ้านเท่ายเท่าอีกพี่น้องาย้ทถาโตเลยทุกคนเนี่ยบาลลังกับสีบแบงลุงนีทุกคนีนน้ำแข็งสองกระสอบทุกคนเนี่ยครับทุกคนตอนนี้บาลลังก็ลงน้ำแข็งแล้วแล้วพี่น้องเนี่ยลงน้ำแข็งแล้วแล้วครับทุกคนลงในลานไซพี่น้องกับบาลลังก็ขอถอดฟ้ให้ได้เพราะว่าบ,บ,บระเทไทยช่วงนั้น เอาน้ำลงพี่น้องช่วงเอาน้ำลงช่วงแบกน้ำแข็งลงก็บผมมีเวลาถ่ายทุกคนก็เลยก็ได้แบบปิดคลิปไปหลังมาถ่ายตอนวานแล้วแล้วทุกคนอันนี้สิเป็นหลานชัยฮะาทุกคนตอนนี้ว่าแลงก็สิกลับไปบ้านไปเอาน้ำแข็งคือรถอีกประมาณ11ลูกพี่น้องไปส่งฟังอ่าซีนาเขตอีกพี่น้องไปส่งฟังนั่นอีกครับทุกคนไปส่งฟังพ่อป,ป้าพี่น้องไปส่งไปส่ปงฟังนั่นหลักก็ชิได้มามาจกพูดหลกักไปเอาน้ำแข็งต่อทุกคนอยู่ <c oughs> ลงน้ำแข็งห้าทุกคน เอาน้ำแข็งจากโรงน้ำแข็งมาส่งน้ำแข็งต่อเนี่ยพี่น้องชีวิตการทำงานของผมในแต่ละมือพี่น้องเอลยมาหอดอะไรจะโม้คือเก่าทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยพี่น้องจะมีร้านขายกล้วยทอดร้านกาแฟทุกคนมีเบิดได้ทุกคนเลยนี่ยหอดประชาชื่นแล้วฮะเนี่ยแหละครับทุกคนตอนนี้บอลลังกา มาส่งศรีนาเขตแล้วฮะทุกคนมาส่งศรีนาเขตครับตอนนี้กาลังไปพี่น้องจอดถามลานขาวก่อนพี่น้องลาน่นเอนาน้อาน้แข็งเพิ่มบ่ทุกคนเอาน้ําแข็งเพิ่มไหมฮะ,เอ,ะเอานะครับฝนิ่นานเอาเพิ่มทุกคนฝนเ่นเอา,าเพิ่มพี่น้องเบาลังกะลงลานนี่เรียบร้อยแล้วพี่น้องลงลานนี่บาลังกะไปต่อพี่น้องบาลังกะ อยู่ในหลังรถเละทุกคนอันนี้สิเป็นน้ำแข็งที่ว่าบาลังปกไว้ประมาณซิเบสลูกพี่น้องประมาณซิเบสลูกซิเบสกระสอบทุกคนกระสีไปส่งซีนาเขตนะทุกคนนี่ดูดิป้ายป้ายป้ายอยู่ในประเทศไทยพี่น้องเห็นบ่นี่ป้ายป้ายบางเด้อบาลังสิซูมไปให้บางเด้อทุกคนนี่เป็นป้ายแจ้งวัฒนะพี่น้องถนนไปช้าชื่นพี่น้องโอ้ ทางหน้าของบาลังกะบาลังกะสิไปส่งนทั้งแข็งทั้งผุน่นพี่น้องทั้งคลองปลาปลาฟังหน่อยกับคาวา่าออกไปถนนต้นนั่นก็สิเป็นคลองปลาปลาเลยได้ทุกคนสิเป็นคลองปลาปลาที่ว่าบาลังเคยถ่ายเบิ้งอะไรพี่น้องเป็นคลองปลาปลาใหญ่เลยแหละพี่น้องที่ว่าเพิ่นใส้อยู่ในจังหวัดนนท์เนี่ยพี่น้องเนี่ยดูครับทุกคนตอนนี้ยังทาไฟแดงอยู่พี่น้องกำลังใช้ไฟเขียวแหละทุกคนเนี่ย การทํางานของบอลลังพี่น้องอันนี้สิเป็นบป่าค่าไข่ป่าเล้วพี่น้องเพราะว่าดินนี่เพิ่นยังปฏิสั่งยังนะทุกคนนะแต่มูลาคา่าลายพี่น้องบอลังว่านะเพราะว่าดินยินเพิ่นว่ามูลาค่าที่อยู่ประเทศไทยน่ะแพงนี่ครับทุกคนจะเป็นคลองประปานะฮะทุกคนอยู่ตรงนี้นี่สะพานนี้ก็จะเป็นสะพานของปลาป่าเนี่ยของประปาสั่งทุกคนนี่ของปลาป่ามืดเลยพี่น้องเนี่ยย่ามาห่อของปลาป่ามืดเลย อ่าพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บอลังกาสิไปส่งน้ำแข็งแล้วพี่น้องเ้ยขอสำหรับคลิปนี้บอลังกาสิจบคลิปจากเพีองทำนี้ขอตาวควัาสวัสดีครับผม